ยินดีต้อนรับเข้าสู่นักสู้คู่ดาว เรายังอยู่กับพิธีกรอารมณ์ดีเจ้าเก่าตั้ม วราวุธพร้อม3คณะกรรมการกิตติมศักดิ์และนี่คือศึกรับน้องกับแชมป์คนใหม่ล่าสุดเปปเปอร์ปุญญพัฒน์ที่เรียกว่ามาแรงแซงโค้งหักปากกาเซียนล้มมินกตพัฒน์ไปได้ บอกได้เลยว่าเสน่ห์มากล้นมีแววรุ่ง แต่มันจะหยุดอยู่แค่นี้หรือไม่ เพราะนี่ได้เวลาของผู้ท้าชิง ที่เรียกได้ว่าสรรพคุณแน่นกว่าเขาในทุกด้าน
สมาร์ทสุกลวัฒน์ คุณนอกจากจะมาแข่งขันแล้วคุณมีอีกอย่างหนึ่งคือ
เอาเงินไปจ่ายค่าเทอม
แต่ว่าคุณอยากออกทีวีเพราะว่าคุณอยากช่วยแม่ด้วยไม่ใช่เหรอที่ผมทราบข่าวมา
ก่อนหน้านี้ไปรายการหนึ่งไป4รอบไม่ผ่านสักรอบเลยครับจนรอบสุดท้ายแบบตั้งใจว่าแบบไม่เป็นไรถ้าไม่ได้รอบนี้ก็กลับไปช่วยแม่ขายของ
ครับ
ครับแต่ว่าก็ได้รับโอกาสจาก GMM ครับได้เป็นรายการแรกหลังจากนั้นแม่ก็เอารูปไปโพสต์ว่าลูกไปประกวดรายการนี้รายการนี้ก็ทำให้แบบมีลูกค้าเพิ่มมากขึ้นครับ
อ๋อนั่นหมายความว่าทำให้คุณนี่อยากมาออกรายการทีวีบ่อยๆ
ใช่ครับแม่ขายของดีขึ้นผมก็จะมีตังค์กินขนมเยอะขึ้น
ขาย อะไรครับลูกขายอะไรครับ
แม่ขายกับข้าวครับ
ชื่อร้านว่า
กับข้าวแม่น้องมาร์ท
กับข้าวแม่น้องมาร์ทใครไปแถวนั้นก็แวะไปทานกันได้และตอนนี้ครับผมเราถึงเวลาไปทำความรู้จักกับดาวปริศนาทั้ง3ประตูแล้วครับเชิญครับ เรามาเริ่มที่ตัวช่วยแรกครับผมเราจะให้ดาวปริศนาทั้ง3ประตูเขาให้คำนิยามของตัวเองคนละ1คำ เริ่มที่ดาวปริศนาประตูหมายเลข1ครับ
แชมป์
แชมป์ไม่รู้ว่าลูกชิ้นหรือเปล่านะฮะ อันนี้เราต้องตีความกันไปเองเพราะคำเดียวนะ ดาวปริศนาประตูหมายเลข2ครับ
แชมป์
แชมป์ชนแชมป์
แชมป์กับแชมป์
โอ้โห
ดาวปริศนาประตูหมายเลข3ครับ
แชมป์
อะไร
เป็นแชมป์
3แชมป์
แชมป์หมายเลข3นี่บอกเลยที่ได้แชมป์จากไหนนะแซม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 
เป็นโซนอีสานอย่างแน่นอนนะคำใบ้ต่อไปครับผมเราจะถามยอดเงินรางวัลของดาวปริศนาทั้ง3ประตูเพราะว่าดาวปริศนาทั้ง3ประตูผ่านการแข่งขันกันมาอย่างโชคโชนมากๆเริ่มจากดาวปริศนาประตูหมายเลข1ครับเงินรางวัลที่คุณประกวดมาทั้งหมดตลอดชีวิตของคุณเนี่ย เท่าไหร่ฮะ
30,000 บาท
ทั้งหมดนะ
ไม่จริงค่ะ เขาประกวดหลายล้านเลยค่ะ
เงินรางวัลหลายล้านหรือคุณไปประกวดในหลายๆล้าน
เงินรางวัล
เงินค่ะ
ดาวปริศนาประตูหมายเลข2ครับ
2 ล้านค่ะ
2 ล้านบาทต้องประกวดมาแล้วกี่เวทีเงินรางวัล2 ล้าน มาถึงดาวปริศนาประตูหมายเลข3ครับ
3 ล้านค่ะ
3 ล้าน ร้านไก่ย่างแล้วก็ร้านลาบร้านส้มตำ
ไม่ใช่ร้าน
แล้วแต่พี่ธงจะตีความ ตัวช่วยตัวที่3เราจะให้ดาวปริศนาทั้ง3ประตูเขาบอกดีกรีของเขาหน่อยเริ่มจากดาวปริศนาประตูหมายเลข1ครับ
ฉันคือตัวแม่สายประกวดลูกทุ่งก็ร้องเพราะจนครูสลาต้องยกนิ้วให้
ยกนิ้วโป้งอะฮะ
ส่วนลูกทุ่งอีสานน่ะเหรอร้องทีไรอ่ะพี่จิ้งหรีดร้องไห้ทุกครั้งเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
อ่ะดาวปริศนาประตูหมายเลข2ผมขอดีกรีของคุณครับ
ฉันก็ตัวแม่สายประกวดจ้า เพลงช้าหรอก็ไม่เท่าไหร่แค่ซึ้งกินใจแม่สุพ่อโน้ตแล้วก็ครูสลามาแล้ว ส่วนเพลงเร็วหรอก็ไม่เท่าไรเหมือนกันจ้า แค่พี่ตั้มพิธีกรการันตีมาแล้วจ้าว่าฉันดีว่าลูกทุ่งเมืองไทย
คุณรู้สิ
รู้เลยเนี่ย
รู้เลยเหรอ
นี่รู้แล้วเลยอ่ะเอาล่ะ
เอาแล้ว
เอาล่ะมาถึงดาวปริศนาประตูหมายเลข3ครับขอดีกรีของคุณครับ
นี่ก็ตัวแม่สายประกวดค่ะฝนธนสุนทรเปาวลี เบิ้ลปทุมราชต่างก็บอกว่าฉันอะเสียงถึงขั้นสั่งตายเพลงโหดเพลงทองคำสุดอมตะโหดแค่ไหนก็บ่ยั่น ปัจจุบันวาดลวดลายอยู่บนเวทีหมอลำ
โอ้ไปทางหมอลำแล้วด้วย
หมอลำน้องไหม อีสานนครศิลป์ดาพี่น้อง ยามลำลองให้ซอยแยง พี่น้องเอ๋ย
เอ้ย
เสียงดี
ตอนนี้ทั้งสองคนได้ฟังทั้ง3ประตูแล้ว มีคุ้นๆดาวปริศนาประตูไหนบ้างไหม
ผมว่าเบอร์2น่าจะเป็นปิ่นเดอะสตาร์หรือเปล่าครับ
เป็นไปได้เพราะปิ่นก็ร้องเพลงลูกทุ่งเพราะ
คุณเบอร์3ครับ
คุณว่าเป็นใครยังไง
พี่อาย ปาริตา
อายปาริตา
เสียงเนาะคล้ายใช่ไหม
ใช่ครับ
เดี๋ยวผมจะให้นะฮะดาวปริศนาทั้ง3ประตูร้องเพลงเดียวกัน กับกีตาร์อะคูสติกคนละ1ท่อนและนี่คือเสียงจากดาวปริศนาทั้ง3ประตูในเพลงดวงเดือนครับ
คิดฮอดทุกเมื่อ บ่ลืมคำสัญญา
หมายเลขหนึ่ง
นี่หมายเลขหนึ่งฮะ
สิอวยหา คืนเจ้าอีกบ่โดน ยังห่วงหา คือเก่า เฝ้าอดทน คิดฮอดหลาย
ต่อไป2นะฮะ
วันที่เราห่างไกล หัวใจ ยั งห่วง ไม่เคยจะห่าง คืนที่เราห่างไกล หัวใจ อ้างว้าง ฉันมีเพียงเธอ
โอ้
แจ่มเพลงแจ่ม
ย โอ้ย
ก็มันคิดถึงเธออยากบอกกับเธอเอา ไว้ อยากรู้เธอเป็นยังไง
คนนี้ครบ
สบายดีอยู่หรื
สามนี่ครบเลย
คนนี้ลดแน่นนะ
อเปล่า ก็มันคิดถึงเธอ บอกผ่านคืนที่เงียบเหงา ฝากท้องฟ้าและดวงดาว
เสียงหลบ
โอบกอดเธอแทนฉันที ก็มันคิดถึง
มีคอรัสด้วย
ดอกไม้ป่าแน่เลย
เธอ
ดอกไม้ป่า
โอ้ย
เสียงเทพแถมมีรางวัลการันตีกันหมดแบบนี้ อยากรู้แล้วสิครับว่าพวกเธอคือใคร แต่รับประกันได้ว่าศึกวันนี้โคตรเดือด
โอ้แต่หมายเลข 3นี่เสียงแบบ
เอาล่ะตอนเนี้ย
ครบเครื่องนะ
เอา1กับ2มารวมกันเลยนะหมายเลข3อ่ะพอเสียงสูงแล้วใช้เสียงหลบนี่โอ้โหเก็บได้ละเอียดมาก
ผมว่าตอนนี้คุณมีในใจกันแล้วว่าคุณอยากเลือกดาวปริศนาประตูไหนมาสู้เคียงข้างไปกับคุณแต่ว่าแชมป์จะมีสิทธิ์เลือกก่อนเปเปอร์ครับเสียงไหน ที่คุณ อยากให้มาสู้เคียงข้างไปกับคุณครับ
เอา หมายเลข3ครับ
ดาวปริศนาประตูหมายเลข3เพราะว่า
เพราะว่าเสียงเขาเพราะมากๆครับผมชอบมากแล้วก็เสียงหลบสวยด้วย
สมาร์ทฮะคุณเลือกดาวปริศนาประตูไหนครับ
ประตู2ครับ
ประตู2เพราะว่า
เขาบอกว่าเขาเป็นตัวแม่ก็ต้องเจอกับตัวพ่อ
เอาละฮะผู้ชมครับและนี่คือ ดาวปริศนาประตูหมายเลข2และหมายเลข3ครับ ใบเฟิร์นสุธิยาและอายปริตา
เดือดจริงครับพี่น้อง เพราะนี่คือศึกดีว่าสายประกวดตัวจริงเสียงจริง2คน2คมจาก2เวทีใหญ่อายปาริตาปะทะใบเฟิร์นสุทธิยา ห้ามพลาดวันนี้ด้วยประการทั้งปวง
ดีกรีแชมป์ทั้งคู่
ใช
จริงๆแล้วก็มีประสบการณ์การประกวดมาอย่างโชคโชนทั้งคู่เลยเอาล่ะตอนนี้เหลือดาวปริศนาอีกหนึ่งประตูที่ไม่ได้ถูกเลือกเขาคือใครและนี่คือดาวปริศนาประตูหมายเลข1ครับ
่
เตรียมซีดปากบอกได้เลยว่าประตูนี้เปปเปอร์และสมาร์ทจะต้องเสียดายเพราะเธอคืออีกหนึ่งตัวแม่สายประกวดที่เนียนจัดชัดจริงจะเป็นใครไปหาคำตอบพร้อมกันได้เลย
ปอนจิรวั
โอ้ย
นโอ้
เฮ้ย
ย คนลุก คนลุก
ใช่
จริงไหมที่พี่ลีเคยร้องไห้ให้ปอ
ใช่ มันมีอะน้ำตาคลอมาเลยอะเขาร้องอะร้องดีมากอะ
แล้วครูสลาก็เคยยกนิ้วให้ด้วย
น้องจำได้แล้ว
ใช่นิ้วโป้งครับ วันนี้ผมบอกเลยนะว่าทั้ง3คนจริงๆแล้วใครก็ได้เลยอะที่จะออกมาทำการแข่งขัน แล้วต้องบอกว่า3คนนี้ผมไปประกวดกันมาหลายเวทีแต่คุณไม่เคยแข่งกันเลย3คนนี้
ใช่ค่ะ
มันรอดกันไปได้ยังไง แต่ว่าวันนี้เป็นคิวของใบเฟิร์นกับอายปริตา วันนี้คุณต้องมาทำการแข่งขันเพื่อนักสู้ของเรา ถามอายก่อน รู้สึกยังไงบ้าง
มันก็แบบต่างกับที่เราประกวดเอง ถ้าเราประกวดเองอาจจะรู้สึกว่าแบบมันกดดันมากกว่านี้ แต่อันนี้เหมือนเราแบบมาเหมือนว่าเป็นกำลังใจให้แบบว่า
ผู้เข้าแข่ง
ขันใช่ค่ะก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดค่ะ
ครับใบเฟิร์นล่ะฮะ
ท้ายที่สุดแล้ววันนี้ก็เหมือนมาเป็นกำลังใจให้กับผู้เข้าแข่งขันทั้งสองท่าน เราก็จะเต็มที่เพื่อน้องๆเหมือนกันแล้วก็คิดว่าวันนี้น้องๆก็เต็มที่เหมือนกัน
บอกเลยนะว่าวันนี้การแข่งขันไม่ว่าจะเป็นในยกของนักสู้ หรือยกของดาวปริศนาผมว่ามันแน่นอนตอนนี้ฮะขอเชิญอายปริตาและใบเฟิร์นเข้าประจำที่ครับเชิญครับ คุยกับปอหน่อยดีกว่า อยู่ข้างหลังนี่ลุ้นไหมลุ้นไหมว่าต้องเป็นเราอะ
ไม่คิดค่ะ เพราะว่าคือเขาสองคนเสียงพุ่งมากเนี้ยค่ะตื่นเต้นอ่ะไม่เคยมาออกรายการในรูปแบบนี้เพราะปกติจะประกวดเองค่ะ
แต่วันนี้ต้องร้องนะเพื่อเป็นการเปิดสนามการแข่งขันให้กับเราในวันนี้
ค่ะ
เลือกเพลงอะไรมาครับปอ
ผาแดงของน้องค่ะ
ผาแดงของน้อง
กำลังดังเลย
คุณผู้ชมครับเพลงนี้เพื่อเปิดสนามการแข่งขันให้กับเราในวันนี้ครับผาแดงของน้องจากปอจิรวรรณ
คือทอดความเก่าตั้งแต่เป็นบ่าวเป็นสาวขึ้นใหม่ คนเอิ้นน้องว่านางไอ อายก็ได้ฉายาผา แดง จากมือแห่บังไฟ สมัยเรียนมเป็นคู่จิ้นอินแห้งจนแอบฝันไปหอดงานแต่ง เสียดายแห้งบุญหักบ่เถิง อายได้เรียนต่อแต่น้องแม่พ่อเพิ่นพ่อปัญหา น้องเลยต้องมาอ้างสัญญา เข้าวิวาแบบว่าใจขาดเคิง วันที่อายได้ดีชาวบ้านใบสีน้องได้แต่ลีบังบอกกล้าไปห่ ไปหอดไปเถิงชาตินี้ได้ลีเหตุใจ มือบุญบังไฟ บ่ลืมดอกอายริมฝั่งน้องหานเมื่อครั้งหลายปีก่อนนั้นเฮาย้อนตำนานผาแดงนางไอ ด้วยสัญญาฮักสิบ่ให้ลมคือน้องหานใหญ่แต่ก็เฮ็ดคือเว้าบ่ได้ผาแดงนางไอขาดใหญ่สายแน่ คือทอดผาแดงนางไอฮักแห้งแต่สุดทางฝัน อีกจักศาสตร์ก็ยังยืนยันอยากเกิดร่วมกันอยากเอิ่นว่าแฟน สิฟ้อนแห่บังไฟ เพื่อต่อบุญไปถวยพญาแทนอีนางไอยังมันยังแก่นรอผูกสายแนนผ้าแดงของน้องอีกจักศาสตร์กะสิคอยสิคองหากบ่เปลี่ยนแปลง ผ้าแดงของน้อง